สวัสดีพบกับผมช่อง KatsuruTH เช่นเคย ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Harvest Moon Hero of Leaf Valley EP ที่ 42 กันแล้ว เมื่อวานมีเหตุการณ์วันนี้ก็มีเหตุการณ์ โย่หมาของนายเป็นไงบ้าง ขอโทษที่มารบกวน ฉันแค่มาดูเฉยๆนะ มาดูม้า ม้าตัวนี้ดีทีเดียวเลย ฉันไม่ทันได้เลยว่ามันมีอนาคตที่สดใสรออยู่แน่ ใช่ไหมล่ะ สภาพแวดล้อมแถวนี้ก็ดูดีเหมือนกัน ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ KatsuruTH แล้ว เฮ้ เรื่องแข่งม้าอย่าไปพึ่งคนอื่นล่ะ อีกอย่างดูเหมือนว่า KatsuruTH จะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าพวกเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่ด้วยซ้ำ ก็เขาเพิ่งเริ่มต้นนี่นะ เฮ้ KatsuruTH คุณเคยคิดอยากจะลงแข่งม้าบ้างไหม พอได้แล้ว ฉันก็แค่มาดูม้าเฉยๆ ฉันไปละ แล้วเจอกันใหม่นะ KatsuruTH ไม่คิดเลยว่าจะคัดค้าน แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ KatsuruTH ความฝันของฉันคือ อยากให้ม้าที่เลี้ยงในลิวาเล่ได้สร้างชื่อเสียงในสนามม้า ในฐานะชาวไร่เหมือนกัน ฉันก็อยากให้คุณเลี้ยงม้าให้แข็งแรงเหมือนกันนะ อะไร ในการเลี้ยงม้าให้แข็ง และสิ่งในการเลี้ยงม้าให้แข็งแกร่งก็คือความรักนั่นแหละ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ แปรงขนมันและพามันออกไปข้างนอก ฉันมั่นใจว่าเจ้าโจจะตอบสนองกับคุณเอง ฉันจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง ตอนที่คุณสามารถขี่เจ้าโจได้แล้วก็ขี่ได้แล้วไง ฉันรอดูความก้าวหน้าของคุณอยู่นะ แล้วเจอกัน โอเค มา ปล่อยเหมือนเดิม ปึ๊บ เปลี่ยนก่อน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ปล่อยสัตว์เหมือนเดิม ทำเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเดิมทุกอย่าง เอาอันนี้ทิ้งไปดีกว่า เกะกะ เก็บมาทำไมก็ไม่รู้ เก็บข้าวโพด ข้าวโพดออกแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีอ้อจดหมาย จดหมายขอบคุณ ก็ไม่ได้สำคัญอะไร ปึ๊บตรงนี้มีไหม ไม่มี มา ให้เลยแล้วกัน อะไร เมื่อกี้เรากดอะไรไปวะ โอเค เก็บแล้ว ท้องฟ้ามืดครึ้ม น่าตกปลาเป็นอย่างมาก โย อะไร การเลี้ยงหมา อ๋อ ไม่มีปลา เอาไงดีวะ อ่ะ เวลี่เบอรี่ให้แล้วกัน เหมือนเคิร์ดไม่สนใจม้านะ เออ ผิด กดผิด อ่ะ เอานี่ไป โทมาโต้ เพิ่มมิตรภาพเข้าไว้ เผื่อเจออีเวนต์ต่างๆ น้องอลิสออกมาพอดีเลย อ่ะ เอาเกาลัดไป เชสเตอร์เดินไปนู่นแล้ว มาอยู่ล่างยุโอเคอยู่บน มาเชสเตอร์ ใกล้จะ9 โมงแล้ว วันนี้ร้านปิด วันนี้ก็ทำงาน ตัดต้นไม้เหมือนเดิม มาพร้อมตัดต้นไม้แล้ว อ้าวหยุด โอเคหยุด วันนี้ตกปลายาวๆ เอาไป ไปรดน้ำต้นไม้แล้ว โอ้ บ่ายหนึ่งแล้ว เอาละ วันนี้เราจะตกปลาตัวใหญ่ๆกัน ตกปลาน้ำลึก มากินเร็ว ขอใหญ่ๆไม่ใหญ่ โอ้ตัวใหญ่กินเบ็ดแล้ว ก็ช่อ ปลาดาบไอ้เหี้ยเอ้ย ซาดีนโอ้ไม่ใช่นี่หว่าบู ขยะ เอาบูไป ปึ๊บ มาใช้ โอเคมาปลาเยอะกว่าเดิม ตัวใหญ่ๆต้องมาแล้วแหละ ต้องการตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปไหนหมดเนี่ย แอนโชวี ล็อบสเตอร์ อ๋อกดผิด กินเบ็ดสักที ตัวใหญ่เนี่ย โอ้หีบสมบัติลัคกี้ ลัคกี้หีบสมบัติ ปลาใหญ่ มากินมา ใหญ่อีกแล้ว3 ครั้งติด ใหญ่ครั้งที่4เฮ้ย ตอนนี้ก็ เล็กมาก1 2 3 4 5 6มี6ตัว เอาแล้ววะ ต้องได้แหละ ปลาดาบแน่นอนอย่างนี้ ตัวใหญ่อีกแล้ว มา come on นี่ เสียเวลาไม่ได้อยู่ โอ้ยกดผิด กิน เร็วเร็วเร็วลีลา อย่าลีลาดีมาก หยุดเบ็ดสักที โอ้ยกล่องโจรสลัด ตกปลาน้ำลึกรัวๆได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยชึบมากินเบ็ดก่อนมากินเบ็ดก่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่ มากินเบ็ดก่อน โอ้โหตัวใหญ่เว้ย แรงใกล้จะหมดแล้ว พี่มากินเบ็ดก่อนพี่ เอเนจีหมด ชิบหายแล้วน้องไลลากูลืมไปได้ไงวะเนี่ย โอเคถือว่าคุ้มค่าอยู่ มา แป๊บเช็คของก่อน วิเรามีทัฟเฟิลอยู่อันนี้หว่า 3 6ตัว มาถึง save เลยแล้วกัน จะได้ไม่หาย โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย